เตียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หอบอหย่างหัน ใส่เบิ่งดูอุ้มอหย่างนะ
ดูกระตา
อุ้มน้อง อุ้มน้องจะไปใส่อีหลาจะไปใส่
จะไปปลูกตะไคร้กับแม่
ปลูกตะไคร้กับแม่โอ้พ่อปลากับลุงไปปลูกตะไคร้มาเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศเช้านี้ก่อนกินข้าวเช้า
ป้ากับลุง เออมากล้วยออกหมากแล้ว
โอ้มะกล้วยออกหมากแล้วบ่ลูก ก่อนกินข้าวเช้าพา พาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งนางเอกเขาปลูกตะไคร้ครับ เพราะว่าฝนเริ่มมาเริ่ม ดินจะดินจะพังก่อนครับ มาแล้วเดี๋ยวถ้าฝนเร่งก็นี่มันจะมันจะพังครับ นางเอกมาปลูกตะไคร้ พาพี่น้อง มาชมสวนบรรยากาศยามมื้อเช้า นี่แหละครับตื่นเช้ามากกับพ่อได้เฮ็ดเวียก ผักกระถินคืออะไรบ่ลูกโอ้ผักกระถินอีแม่ไว้กินกับตำบักหุ่งตัวนี้ หึ
อีลาเห็นแล้ว
มาโอ้ออกมากแล้วผักกระถินนี่ล่ะ ไปกินกับตำบักหุ่งบ่ ยังบ่มีเวลาได้ลงมาตัดหญ้าเลยครับ นี่ครับนางเอกเข้าตะไคร่มาเหน็บ เหน็บที่ที่เป็นกำแพงนะครับ เพราะว่าดินก้อนที่ดินจะพังก็นี่ครับ ฝนเริ่มมาแล้วถ้าฝนเร่งๆเนี่ย มันจะพังครับจะเสาะ เพราะว่าดินถมไม้ยังบ่แน่น ดินยังบ่เซ็ตตัว ครับบรรยากาศเช้านี้ อากาศดีครับ ครึ้มครับช่วงนี้ก็ เป็น บรรยากาศแบบยามฝนล่ะครับ จืนแฉะจังหน่อย พูนฟงบินเขากะ ยกเกาะกลางให้เพิ่นเลยครับเกาะกลางนี่ยกให้เพิ่นเลยสอง สองโต ย่ามมากระโดดเล่นน้ำลอยน้ำอยู่ ทางพี่มันก็ไถหน้าแหละครับ น้ำอยู่ในไหหน้าก็เริ่มมีแล้วตัวครับนี่ ไหหน้าก็เริ่มมีน้ำแล้วฝนตกลงมาสามสี่เทือ แห้งๆนะก็ดินเริ่มอิ่มโตแล้วก็เก็บน้ำแล้วครับบัดนี้ ก็จะหอดย่ำลงไห้ลงหน้าแล้ว ต้นไม้ก็ จากใบร่นก็เริ่มแตกใบออกมาแล้ว ครับเสียงนกแซวแล้วครับยามมื้อเช้ายามมื้อแลงมากกับเสียงเขียดครับ เสียงเขียดเสียงกบ ยามตอนเช้ากับเสียงนกเสียงกาครับ ธรรมชาติบำบัด ต้นผักกระโดนผักกระโดนต้นนะครับเนี่ย ผักกระโดนใหญ่ น้ำอยู่คลองเขาก็เต็มล้อแล้วครับนี่ น้ำอยู่ให้หน้าก็เริ่มมีแล้วยังว่า พี่จังไดเสียวรถไถลงมาไถได้อีกครับปีนี้เพราะว่าเสายังค่าอยู่ครับ ตอนแรกว่าให้ ให้เพิ่นขนเสาออกซอย แต่ว่าฝนมาแล้ว ทางรถลงมาไว้มาไถหน้าให้หน่อยให้นี่ครับ เอารถไถหน่อยมาไถ พอได้ดำหน้าคันมาบ่ได้อีหลีก็สิขุดเอาแล้วครับ แต่ว่ามัน มันบ่ไหวตรงที่หญ้านี่แหละครับก้นมันกัดหญ้าสู้หญ้าบ่ได้ คันเอาได้รถไถมา มาไถมายำ มาขาดดีๆหุบหญ้าขึ้นมานี่ครับจังดำบ่ ก็สิคักอยู่ โอ้กอหน่อไม้ก็ เริ่มเขียวแล้วครับนี่ ออกหน่อหลายแล้ว นี่ต้นประดูอยู่เกาะกลางเฮากะเริ่มใหญ่เขียวแล้วครับกับต้นประดูต้นนี้ กะ สดชื่นแล้วครับ ต้นไม้ต้นไหลก็ได้ฟ้าได้ฝนได้น้ำกะ เนี่ยเป็นจังไดก็เขียวแล้วครับอันนี้เริ่มมีสีเขียวแล้วหลังจากที่เป็นสีน้ำตาลสีแรงๆนะครับ สีเขียวชอุ่มชุ่มชื่นครับ แต่ว่าก็แฉะ แฉะทั้งทึ่งนี่แฉะครับมองอยู่มองเศร้านี่แฉะ แต่ว่าก็เป็นธรรมชาติครับเป็นธรรมชาติธรรมดา ของฤดูฝน และเป็นธรรมชาติ อ่าเป็นธรรมดาของธรรมชาติครับเอาฝืนยังก็ได้บ่สามารถฝืนธรรมชาติได้ นี่ครับเห็ดตะไคร้ปลูกที่ที่เป็นแนวเป็นกำแพงไว้ เพื่อ ยันน้ำเซาะลงไป อ้านางเอกน้ำมันใส่ลูก อุ้มน้องชื่ออย่างนะน้องอีหลาใส่บ้างเนาะใส่น้องอีหลา
น้องชื่อที่แอล
เอาน้องที่แอลจังไหนอีหลาตัวที่แอลอ๋อน้องที่แอลอ๋อน้องซื้อที่แอลไอ้ดีโอ้นี่ อันนี้คุณป้าอย่างเนาะเห็นมาให้นี่ โอ้ยอันนี้มี ก็ขอบคุณ
ป้าอยู่เซกา
ขอบคุณเจ้าของนี่เพิ่นเฮ็ดมาให้ครับเฮ็ดมาให้น้องที่แอลแต่โดนๆแล้วล่ะ ขอบคุณหลายๆครับ
ตอนนี้หลายยังน้อย
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นฮักแพงเฮ็ดมาให้
ป้ากับลุงเดี๋ยวอีหลาพาไปดูแม่
ตะไคร้เฮา นี่ครับดิน ดินน้ำน้ำไหลลงไปแล้วก็ดินมันยังบ่แน่นมันก็เลยเอาดินลงไปนำบาดนี้คันแม่นเฮา บ่ปลูกตะไคร้ ไว้นี่มันจะไปทั้งเบิดครับ แล้วคลองเฮาก็สิตื้น แล้วดินเฮาก็สิเบิดก็สิได้เติมแต่ดินอยู่นี่ครับเบิดฝนมาก็สิได้เติมแต่ดินอยู่นี่ เบิ่งนางเอกเขาเฮ็ดหยังน้อนี่นางเอกเขา สวัสดีค่ะนางเอกทำอะไรอีหลาเฮ็ดหยัง
สบายดี
โอ้เฮ็ดหยังนี่
แซมตะไคร้ปลูกหัวสิไคร้ใหม่
อันนี้หยังนะน้องเจ้าของบักบวบบ่
อันนี้มะอึกับไอ้มะฟัก
อ๋อ บักฟักบักอื้อมาปล่อยไว้น้ำคลองให้มันล่ามมันบ่เพราะว่า
แม่น
ฝนมาใหม่เพิ่นซุ่มซื่นนะครับบ้านนี้ดินส้วมส้วมดินยังบ่แน่นดินยังลุ่มหลวมเนี่ยก็คือ ปลูกไว้เลยจังหน่อยจะออกเต็มครับทางสองทางนี่ก็สิมีแต่แนวกินแล้วครับนี่ นี่ครับ ตลอดทาง
ตอนนี้
สองแนวเนี่ย
<coughs> ใช่แล้ว
ก็สิมีแนวกินมาตลอดเจ้าของมาปลูกฟังพี่พร้อมบ่ตะไคร้
หือ ปลูกอยู่บ่
ตอนน้ำลงมาฟังเดียวนะเพราะว่าทางนี้มันโน่นนะ
พอแล้วมั้งพรุ่งนี้ก็ได้แล้วล่ะ
อืมอันนี้เลยปลูก ปลูกแนวอื่น เพราะว่าไอ้จะปลูกต้นไม้อยู่ ไอ้เจ้าต้นไม้มาปลูกเป็นแนวมาเลยได้เนี่ย นี่เจ้าต้นไม้มาปลูกเป็นแนวครับ แต่ว่าอันดับแรกต้องรักษาดินไว้ก่อนครับ เพราะว่าผมยังบ่มีเวลาลงมาเฮ็ดน้ำสวนเลยครับยังยัง อ่าจะเร่งเฮ็ดทั้งเทิงให้มันแล้วก่อน
ฮะแครอทกิน
บ้านนี้ขึ้นเฮ็ดทั้งเทิงแล้วแล้ว ผมจังสิมาเฮ็ดน้ำสวนน้ำต้นไม้อย่างเดียวเลยกับคอกเป็ดคอกไก่ทางนี้นะครับนี่มุมนี่ มุมนี่เขาจะเฮ็ดคอกหวังเฉามาหั่นจากหลงเจ้าหูอยู่นี่ แล้วก็ฟงวิน แล้วก็จะเอาเป็ดมาเอาไก่มา บ่อกบนางเอกอยู่ข้างเทิงพุ่นแล้วก็เดี๋ยว เวลาออกหลายๆก็ยังสิมาขยายอยู่ข้างใต้ครับเป็นโซน อยู่หม่องโซนเดียวกันเลย เวลาไปไสน่ะ พาป้ากับลุงไปเบิ่งอย่างเบิ่งมะกล้วยบ่ ผลผลิตแรกของเรา ก็เริ่มได้กินแล้วครับ ใบเตยก็เริ่มเคี้ยวแล้วครับ มะกล้วย นะครับมะกล้วยก็เริ่มออกมาก เริ่มออกมาให้กินแล้วกล้วยน้ำว้าเขาปลูกถิ่มไว้เลยนะครับนี่ ผมบ่ได้มาลำไรใส่ปุ๋ยบ่ได้มาเฮ็ดอย่างเลยกล้วยน้ำว้ากะปลูกถิ่มไว้ตามธรรมชาติก็ได้กิน
ถ้า
แครอทไปใส่มานี่
ลุง
แครอทไปทางไหนมา พากันไปเล่นขี้ดินมาบ่ เพื่อนอยู่ โอ้ พากันไปหยอกกันหมดครับคิตตี้อยู่
คิว คิวเฮีย
อยู่หน้ากระเจ้ามัน
คิวเฮียเราแค่รักจะพักที
บอก พาไปปลูกต้นไม้กับแม่ปะ
เพราะนั่นเด็กเจ้าตัวสีดำไปหยอกกันอยู่มึงอะ
โอ้มีหมูสภาพ สภาพแค่เราก็คิตตี้ไปแค่แค่เราก็คิตตี้ไปเลยน้ำโมบ่ลูก
มันอยู่นั่นก็มี
จ้ะ ตะไคร่นางเอกเขากับ ปลูกทีทีจนแล้วละ เพราะว่าบอกนางเอกว่า เอาทีทีเลยเด้อ <laughs> เป็นกำแพงเลย ถ้าเขาปลูกหญ้าแฝกนี่ หนึ่งคือเวลาเขาเอาออกมันออกหญ้าครับ หญ้าแฝกแต่ว่าตะไคร่นี่ถ้าขึ้นโค่นสามปีจะออกเอง สามปีสี่ปีนี่คือดินเซ็ตโตแล้วครับ แนะนำเป็นตะไคร่ดีกว่าครับยึดเกาะได้ดีขึ้นกัน
ได้กินพร้อมได้ขายพร้อม
ได้ได้กินพร้อมได้ขายพร้อม หญ้าแฝกกะ ก็ดีอยู่หรอกครับนั่นเนี่ยผมปลูกหญ้าแฝกไว้ห่างๆ แต่ว่าแต่เวลาเขาพอดินเซ็ตเซ็ตโตเขาจะปลูกแนวอื่นนี่ มันน่ะเอาออกยากจังหน่อยนี่
น่าพรุ่งนี้ทักมานะแม่หอม
คิตตี้ ใส่มา ตี้ไปใส่มาเนี่ย ปลากระตื้นน้ำไม่หาวน้ำไม่อยู่ครับ น้ำในคลองเขาก็เต็มแล้วก็ยัง อีกสักเมตรหนึ่งก็น่าจะฮอดท่อน้ำหล่นครับเดี๋ยวจัง สีมาเฮ็ด น้ำสวนเฮ็ดน้ำหญ้า เพราะบ่มีเวลาลงมาเลยครับเฮ็ดตั้งเทิง เขียว ขอดให้มันแล้ว ตอนนี้ยืนอยู่ท้ายสวนครับแนมขึ้นไป เห็นบ้าน ที่กำลังเฮ็ดอยู่กับกระท่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินนี่ครับกระท่อมเฮา ก่อนกินข้าวเช้าก็ได้เวียกจังซี่ล่ะครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซะก่อน บ้านบ้านดอกไม้บ่ โอ้นางเอกบ้านคูแนวเลยตัวนี้ มันดอกดาวเรื่องบ่
ก็ไป เราเรื่อง
บอกดาวเรื่อง
พอจังเสียวต้นไม้มาปลูก
พ่อ
เสียวต้นไม้มาปลูกเป็นแนวมาเลยลูก
พ่อจ๋า
จ้า
ตอนอีหลานะไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่กลางป่านะอีหลาได้ขี่แคระนำ
บ่
และก็เห็นกระต่าย
โอ้จ้าจ้าที่เราอยากได้กระต่ายบ่
แม่น
เออเดี๋ยวพอจัง หากระต่ายมาเลี้ยงเป็นหมู่เด้อ
อยู่นั่นนะชมวิวแนะนำเพราะว่าผาดมันสวย
อืม โอเค
พ่อเขาจะเห็นนั่นไว้ตกแต่ง
โอเค นี่ครับเสียงนกเสียงกาแซวนะครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นต้นแดงนะครับต้นแดงต้นแดงต้นหนึ่งจริงๆอะเงามันใหญ่อยู่ครับมันถมขึ้นมาเพราะว่าถมดิน นะครับ เสียงนกเสียงกาแซวเลย บรรยากาศดีครับ มีงัวมีควายมีทั้งปุ่นก็เป็นที่พี่น้องแนบเห็นนี่ เป็นโครงการหลวงครับฟาร์มตัวอย่างโครงการหลวง โคกหนองนาใหญ่ นี่ครับบรรยากาศดีบรรยากาศเขาจะฮอดโลกหน้าละจะน้อยนี่เพิ่นวานเขาเนี่ยก็เคี้ยวแล้วครับนี่
พ่อจ๋า
จ้ะ
แม่บอกว่าเฮ็ดจั่งใดมันจะดำมันนั่น
หื
เฮ็ดจั่งใดมันจะดำมันนั่นนะ
จะดำยัง
ดอกไม้นะ
อ๋อพอบ่รู้คือกันให้แม่เฮ็ดรถแม่อยากปลูกนะ
ให้มันแก่
จ้ะ
แก่แล้วมันจะได้ดำ
ปะเถาะ จังมาเฮ็ดไม่หิวเข่าวแล้ว <laughs> เอกเอามาเฮ็ดเวียกขาเวลาครับ ส้วมหุงเขา เฮ็ดเฮ็ดได้กินแล้วแล้วไปหาเบาเองหิวเขาหาเขากินต่อเฮา เราจะได้เฮ็ดเวียกลุยต่อผลครับ ของเช้ามาหั่นจังหลงเจ้าหูกับพุ่นละ อยู่เทิงพูน เฮ็ดคอกชั่วข้าวให้เพิ่นอันนี้ฟงวินครับมิตรจอมยุทธเดี๋ยวสิเอา ยั่งองครักษ์จันทร์ครับยั่งองครักษ์จันทร์ครับกงซุนเซอร์
องครักษ์จันเหรอพ่อ
องครักษ์จันทร์กับกงซุนเซอร์พ่อยังเอามาทีหลังหรอก
องค์แอสเตอร์
ยังบ่บอกว่าองครักษ์จันทร์คือคือหยัง กับกงซุนเซอร์ แล้วใหญ่สุดก็คือท่านเป่า ท่านเป่านี่ก็เป่าบุญจิ้น <laughs> นางเอกยิ้มไปเปื่อย
ยอมได้ละซื้อ
อ้าว จอมยุทธเนาะมิแต่จอมยุทธนี่ ต้องเอาเข้ามาให้ครบเรื่องนี่ฟงวินนี่มีตัวเอกอยู่สองตัวเลยฟงกับบินน่ะ บานิเปาบุญจิ้นนี่วังเชามาห้านจางลงเจ้าหูมาแล้วมือป่าเพิ่นมาแล้ว ก็สิยั่ง ยั่งอ่าองครักษ์จันทร์หรือจันเจ้า
เป็นเจ้า
เออแล้วก็สิยั่งกงซุนเซอร์
จันเสา
กงซุนเซอร์ก็เปาบุญจิ้นท่านเปานี่สงสัยจะเป็นควาย
จันเสา เอ้า
ท่านเปาเนี่ยจะเป็นเป็นเป็นควายดำ
โอ้
เป็นควายใหญ่
เลี้ยงควายทำบัดนี้
ซื้อควายจากโตตัวอยากได้เนาะอยากเลี้ยงเนาะบ่ท่านก็ไป ไปขอแม่เฒ่ามาจากโตเด้อลูกเด้อท่านขอท่านเปามาจากโตเด้อ
เอาไม่เท่าบ่ ควายไม่เท่าไหร่เนี่ย
ท่านเปามาตัวนึง
ปะเมื่อเอาค่ะ
มาเลี้ยง มายามนั้นพ่อได้ อีลาอีลาไปเอาท่านเปาเขาห่มแน่พ่อได้ว่า <laughs> เขียนควาย ไปเอาท่านเปาเขาห่มแน่ไปเอาเปาวุ้นจินเขาห่มแน่พ่อได้ว่าจังซี่นะ ก็เป็น เป็นซื่อที่แบบมักมักเบิ่งเปาวุ้นจินครับมักเบิ่งเปาวุ้นจินพร้อม ก็เลย
จับเอาเสียมมามันนะเด้อ
แล้วก็ไหนๆได้ตั้งฮานเป็นฟงหวินแล้วก็เอาเป็นนางจีนเป็นจอมยุทธลวดน้ำกันลวด โอ้เสียมหน่อยนางเอกมาปลูก ตะไคร้ ครับบรรยากาศเสียงนกเสียงกาแซวเลยครับพี่น้องครับตอนนี้แดดก็ยัง มีน้อยๆหนึ่งเพราะว่ายามฝนเขียวชุ่มชุ่มชื้นครับคาก็เริ่มขึ้นแล้วตัวครับเนี่ย คาเขาปลูกไว้นะครับ คา กอไผ่ ต้นกล้วยเขากล้วยน้ำกล้วยหอมทองกล้วยยังก็เริ่มขึ้นแล้วตรงกอกลาง
แม่กับลุงเคยกินหมากนั่นนี่วะ
มาอย่างลูกมาอย่างบอกป้ากับลูกว่ากินมาอย่าง
หมากเนี่ยก็ไม่รู้อะ
โอ้มากระโดนลูกอันนี้เขาเรียกว่ามากระโดน
อยาก
นี่
กิน
มันกินบ่ได้ตัวลูกมันต้องกินผักลูกกินกินใบมันเป็นผักผักกระโดน
เนี่ยมัน
โอ้เพิ่นเห็นมากระโดนตกตกอยู่ให้หน้าเต็มนะครับ
เออ
มามันกินบ่ได้ปะไปขึ้นไปกินข้าวไป ไปกินข้าวพอจะได้เฮ็ดเวียก ครับเขียวชุ่มชุ่มชื่นดีขนาด เนี่ยครับเดี๋ยวจะเอาต้นดอกอันนี้ ต้นที่มันล่ำๆคุ้มดินนะครับมาปลูกอย่างครับอยากมาปลูก ปลูกตะลิ่งเนี่ยจะได้กันดินแต่ว่ายังบ่มีเวลา ลงมาเฮ็ดน้ำเพิ่นเลยสวนกะหญ้ากับพุ่นนะขึ้นเต็มหนึ่งบ่ได้ตัดบ่ได้ตัดหญ้า
พี่เตี้ยไปไหนอ่ะ
บ่ได้ตัดหญ้าโดนละ บาดนี้พอฝนมาก็เริ่มซัดขึ้นละหญ้ากะ หลายแนวเฮ็ดครับหลายแนวเฮ็ด จ้าลูกจ้า
หมาไผ่ก็ว่าลูก
โอ้หมูคิตตี้มั้งลูกหมูคิตตี้มาเล่นน้ำ หมูคิตตี้กับแครอทมาเล่นน้ำ
พูนคิตตี้ไปเล่นอยู่ทงหน้า
โอ้คิตตี้ไปเล่นอยู่พุ่นบ่
เพิ่นเห็นหางมันแล้วล่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า จ้าเดี๋ยวก็มา
พูน อันนั้นเทศวัด
จ้าโอเค น้ำให้น้ำให้หน้าก็มีแล้วจังน้อยก็ เพิ่นก็มาเฮ็ดหน้าแล้วนี่ก็เขียวแล้วครับแนบลงมาบัดนี้ นี่ครับแนบลงมาจากตัวบ้านนี่ครับ เนี่ย มีระเบียงอยู่ แล้วห้องนอนก็จะเปิดประตูออกมาปุ๊บก็จะได้เห็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามหนาวก็จะได้เปิดออกมาก็จะเห็นหมอก เห็นบรรยากาศดีครับ แล้วก็รับออกซิเจนสดชื่น จ้าลูกเอ้าเสียมให้แม่ เน็บทีๆเลย จะเป็นกำแพงนะเด้อ นี่เขาก็ลกออกลกออกจากตัวที่ติดนั่นแหละครับมาแซมตัวใดที่มันตายกะ เขาก็แซมไปเรื่อยๆเป็นกำแพงเลยบาดนี้ตะไคร่บ่อึดนี่ บาดนี้พี่น้องอยากได้ตะไคร่ไปเฮ็ดแนวมาแบ่งเอาเด้อครับจังหน่อยนี่
แต่กี้หายากยากตอนออกมาอยู่ใหม่ๆได้ซื้อตะไคร้
เกิดขึ้นหลาย ตะกี้หายากเนาะ ได้ซื้อตะไคร่โลตัส มาแช่น้ำไว้ครับ แต่ไปขอพี่น้องกับมันน้อยเนาะครับแบบ บ่กล้าเอาของเพิ่นหลายนะครับเพิ่นเพิ่นก็ให้แต่ว่ากับบ่กล้าของเขาเจ้าหลาย ตอนนี้ขยายพันธุ์หลายแล้วครับคุณ พี่น้องอยากได้ตะไคร่มาเลยครับมาแบ่งเอาเลยจังหน่อยนี่ ติด เนี่ยครับซุ่มนี่ที่ปลูกไม้จังหน่อยติดนี่ออกกอใหญ่นี่ มาเลยครับ บ่ขายครับพี่น้องครับปั่นกันไปเฮ็ดแนวได้ ได้กินโดนครับได้กินโดนพี่น้องมี พันธุ์ดีๆก็มาปั่นกันครับปั่นแลกเปลี่ยนกันทั้งสี่ละเพราะว่าเขาปลูกไว้กิน กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินครับ เพราะว่าอาหารเป็นปัจจัยสำคัญของมนุษย์ครับ
ต้นหน่อย
ที่อยู่อาศัยและอาหารเนี่ยครับปัจจัยสี่นี่ มีสองอย่างนี่ที่ที่เขาจำเป็นสำหรับเขาครับ ส่วนเครื่องนุ่งห่มเขาก็มีอยู่แล้วครับยุคคู่มือนี่กับยารักษาโรคเขาก็มีแพทย์ อ่ามีหมอที่เก่งๆอยู่แล้วครับ แล้วก็ยิ่งมายุคโควิดยุคที่ เฮาใช้ชีวิตกันลำบากครับ ต้องระวังโรคระวังภัยเนี่ยก็เขาปลูกทุกอย่างที่อยู่ในสวนเขาเนี่ยครับแนวอยากแนวกินเขาเฮ็ดไว้หลายๆเนี่ยเขาก็มีความมั่นคงทางด้านอาหารเขาก็สมมุติว่าเพิ่นว่าช่วงนี้โควิดระบาดหนักล็อกดาวน์เด้ออยู่บ้านเด้อช่วงนี้ให้คนอยู่บ้านซะก่อนซอยกันซะก่อนกะ เฮาก็มีแนวอยากแนวกินอยู่ในนี่แหละครับ นี่ลูก ไปไป ไปลุงกินข้าวไปเอามาฝากป้ากับลุงก่อนดิ ฝากป้ากับลุงหน่อย
อย่าลืมกดติดตามช่องป๋าดีพันธ์ตะกร้าด้วยนะคะ
ขอบ
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เป็นกำลังใจให้ป้ากับลุงนะคะสู้ๆกับโควิดนะคะบอกป้ากับลุงแล้ว
ชูชูโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นางเอก
<laughs>
สบายดีนางเอก
สบายด
สวัสดีครับพี่น้องคีรับคลิปนี้พาชมสวนยามมื้อเช้าครับก่อนกินข้าวเช้า ทีมงานวิโรจน์พาเพื่อนก็มาแล้วคุณ อาโรจน์มาแล้วบ่าวเอ เดี๋ยวพาบ่าวเอกินข้าวก็สิลุยงานกันต่อครับเขียวให้มันแล้วผมจะได้ มาเฮ็ดน้ำสวนครับบาดนี้ สิมาลุยน้ำสวนมาเฮ็ดน้ำปูน้ำป่าน้ำสวนตัดยงตัดหญ้าออกเฮ็ดคอกเป็ดคอกไก่ให้เพิ่นครับ แล้วก็สิมาดำหน้าให้หน่อยให้นี่ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ